สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หัวอยู่เฮาและโจวเว่ยซิงเดินในเส้นทางที่ถูกต้องมาก่อน และหนึ่งในจุดประสงค์ที่สำคัญที่สุด คือการติดตั้งหอคอยแสงแห่งความตาย 3 แห่งบนเส้นทางที่ถูกต้อง หอคอยแสงแห่งความตายทั้ง 3กำลังเฝ้าดูและช่วยเหลือซึ่งกันและกันโจวเว่ยซิงจำเป็นต้องปกป้องหอคอยแสงแห่งความตายที่อยู่ด้านนอกสุดเท่านั้นแม้ว่าอีกฝ่ายจะมาพร้อมกับราชาแห่งเทพเจ้า2คน มันไม่ง่ายเลยที่จะรีบเข้าไป แต่ในขณะนี้สิ่งที่หัวอยู่เฮากำลังติดตั้ง คือหอคอยแสงแห่งความตายที่อยู่ตรงกลาง ที่นี่ในซากปรักหักพังของเทพเจ้าโบราณ สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่สุดคือพลังศักดิ์สิทธิ์และผลของการดูดซับพลังศักดิ์สิทธิ์ผ่านหอคอยแสงแห่งความตายนั้นค่อนข้างดี นี่เป็นเหตุผลที่หัวอยู่เฮาไม่ยุ่งกับสิ่งอื่นใดตอนนี้ เขาไม่มีเวลาไปยุ่ง และสิ่งที่สำคัญกว่าคือต้องจัดการให้เสร็จต่อหน้าเขา ไหหลงและอาไตล่าถอยไปพร้อมกัน ซ่อนตัวอยู่ในตำแหน่งของตนเอง พืชพันธุ์และหุบเขาที่หนาทึบกลายเป็นที่กำบังที่ดีที่สุดของพวกเขาได้รับผลกระทบจากเพลงกู่เฉินตอนนี้หัวอยู่เฮาไม่สามารถระบุตำแหน่งของพวกเขาได้อย่างสมบูรณ์ แต่หอคอยแสงแห่งความตายทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของหัวอยู่เฮาเมื่อพวกมันปรากฏขึ้นภายในระยะการโจมตีของหอคอยแสงแห่งความตายก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกมันจะถูกโจมตีทันที เมื่อกี้มันบ้าอะไรเนี่ย จะมีเรื่องแบบนั้นได้ยังไง ดูเหมือนว่าค่ายฐานของพวกเขาจะคล้ายกัน ดูจากขนาดแล้วพลังโจมตีของสิ่งนั้นในตอนนี้น่าจะแข็งแกร่งกว่า ไหหลงกล่าวกับราชาเทพอื่นๆด้วยความประหลาดใจ อาไตพยักหน้าและพูดว่าใช่ หลงกงเว่ยหลีตาเล็กน้อย และพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่า ดูเหมือนว่านี่คือเหตุผลที่พวกเขาเลือกใช้วิธีนี้เพื่อต่อสู้กับการต่อสู้ของเทพเจ้า ทุกคนไม่ต้องกังวล รอดูกัน ไม้เด็ดของฝ่ายตรงข้ามชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และในขณะนี้ที่ด้านซ้ายของอาณาจักรพระเจ้าโต้หลัว ในที่สุดถังซานและหลงเหนียนปิง ก็ได้พบกันและทั้งสองคนก็ปรบมือเพื่อทำการเปลี่ยนตัวให้เสร็จสิ้น หลงเหนียนปิงกลับไปที่ค่ายฐานขณะที่ถังซานเดินตรงไปที่กึ่งกลางของถนนด้านซ้าย และก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เปลี่ยนคนดังนั้น ทางด้านซ้ายสิ่งที่ถังซานต้องเผชิญคือ เทพพิโรธเล่ยเซียงและจักรพรรดิสวรรค์เทียนเหิน เพงกูเฉินส่งผลกระทบต่อถังซานเช่นกัน แต่ในฐานะราชาเทพเจ้าสูงสุดแห่งอาณาจักรพระเจ้าโต้หลัว ความแข็งแกร่งของเขาก็ทรงพลังที่สุด เช่นกัน ดังนั้น การกระทำของเขาจึงไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้ เขาปลดปล่อยจิตสำนึกและความเร็วของเขาไม่เร็ว เขากำลังมองหาศัตรูที่อาจปรากฏขึ้นได้ทุกเมื่อ การตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวอยู่ห้าวถูกระงับ โดยเพลงกูเฉิน ซึ่งเป็นการตรวจจับในตำแหน่งของตนเองมากกว่า เนื่องจากต้องแน่ใจว่าศัตรูไม่ได้ข้ามหอคอยแสงแห่งความตาย ไม่ใช้ถนนสายหลัก และตัดเข้ามาจากตำแหน่งอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถังซานได้ตัดสินใจอย่างชัดเจนแล้ว ถ้าอีกฝ่ายทำเช่นนี้จริงๆ เขาก็ตกหลุมพรางของเขา ตำแหน่งของหอคอยแสงแห่งความตาย9แห่ง ได้รับการคำนวณอย่างแม่นยำ และเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดที่พบได้จากการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวโยเฮา แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่หอคอยแสงแห่งความตายทั้ง9จะบดบังตำแหน่งที่ด้านข้างของอาณาจักรพระเจ้าโต้หลัว แต่ตราบใดที่ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาในตำแหน่งที่ด้านข้างของอาณาจักรพระเจ้าโต้หลัว เราทวยเทพก็จำเป็นต้องกดดันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถหลบได้ เมื่อเขาเคลื่อนที่ไปรอบๆ มันจะปรากฏตัวภายในระยะการโจมตีของหอคอยแสงแห่งความตายอย่างแน่นอน และจากนั้นเราทวยเทพก็จะสามารถโจมตีจากรอบข้างได้ง่ายมาก และถ้าราชาแห่งเทพเจ้าอื่นๆ ในอีกด้านหนึ่งต้องการเสริมกำลังของพวกเขา พวกเขาจะต้องผ่านหอคอยแสงแห่งความตายอย่างแน่นอน หรืออาจมาจากสถานที่เฉพาะ ในกรณีนี้อาณาจักรพระเจ้าโต้หลัว จะมีโอกาสมากมายที่จะเอาชนะพวกเขา ดังนั้นสำหรับอาณาจักรพระเจ้าโต้หลัวในตอนนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการจัดเตรียมหอคอยแสงแห่งความตายทั้ง 9 ให้เสร็จ ในมุมมองของถังซาน หลังจากเสร็จสิ้นการเตรียมการเหล่านี้อย่างน้อย พวกเขาจะต้องอยู่ยงคงกระพัน แต่การป้องกันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ หอคอยแสงแห่งความตายแห่งที่ 4 ถูกจัดตั้งขึ้น ถังซานออกไปด้วยตนเอง เพียงรอให้หัวอยู่ห้าวเข้ามา เพื่อดำเนินการติดตั้งให้เสร็จ และในเวลานี้โจวเว่ยซิงทางด้านขวา ได้เปิดตัวการโจมตีโต้กลับอย่างโจ่งแจ้ง หลังจากอดทนต่อการโจมตีจากฝ่ายตรงข้าม เนื่องจากหลิวหยานเทพเจ้าแห่งความเมตตา และเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายจี้ตงได้เคลื่อนไหว เทพเจ้า3องค์ มีเพียง5คนเท่านั้นที่เข้าร่วมการต่อสู้ และการรวมพลังของ3คนนั้น มีพลังมหาศาลอย่างแน่นอน ดังนั้น เมื่อเย่หยินซือสัมผัสได้ว่าทั้ง3คนเข้าร่วมกันแล้ว เขาก็ออกคำเตือนทันทีในเวลานี้ ที่ด้านข้างของราชาเทพเจ้าทั้ง6เทพเจ้าแห่งความพิโรธเล่ยเซียง และจักรพรรดิสวรรค์เทียนเหิน ซึ่งอยู่ทางขวา แน่นอนไม่มีเวลาสนับสนุนเย่หยินชือ ซึ่งเป็นเรื่องยากที่จะสนับสนุน เพราะทันทีที่เขาย้าย ไม่มีใครอยู่ตรงกลาง คู่ต่อสู้ไม่ใช่คนโง่ ในเวลานี้เย่หยินซือแจ้งให้เพื่อนร่วมทีมของเขาคือ ทะลุจากทางซ้ายของคู่ต่อสู้ ถ้าคู่ต่อสู้ข่มปีกซ้ายของฝ่ายตน ฝ่ายตนข่มปีกซ้ายของคู่ต่อสู้จากปีกขวา จักรพรรดิพิโรธเล่ยเซียง และจักรพรรดิสวรรค์เทียนเหิน ยืนยันว่ามี3คนในอีกด้านหนึ่งที่ปิดกั้นทางของพวกเขาเองในขณะเดียวกัน พวกเขาก็เปิดการโจมตีอย่างโจ่งแจ้งและตรงไปที่ถังซาน เห็นได้จากอากาศว่าไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่ง หรือการสัมผัสระยะสั้น ระหว่างทั้งสองฝ่ายก็เหมือนกับเมฆและน้ำที่ไหล ราวกับว่ามีมือใหญ่ทั้งสองข้างวางพวกเขา ทุกคนคือเหมือนตัวหมากรุกโผล่ออกมา ในที่ที่ควรอยู่ที่สุดเสมอ ถังซานหยุดไม่ก้าวไปข้างหน้า แต่จู่ๆก็ทรุดเข่าข้างหนึ่งลงบนพื้น แล้วกดฝ่ามือลงบนพื้น ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินทองอย่างสมบูรณ์ในเวลานี้ มีฉากแปลกๆปรากฏขึ้น เมื่อเขาก้าวไปข้างหน้า พืชที่มักจะโจมตีเขาเนื่องจากอิทธิพลของเพลงกู่ฉินหยุดโจมตีเขาทันที เมื่อเขาวางฝ่ามือลงกับพื้น ถังซานยกฝ่ามือขึ้น หญ้าสีฟ้าปรากฏขึ้น เขาวางหญ้านี้ลงบนพื้น หญ้าก็หยั่งรากทันที และจากนั้นก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ได้รับผลกระทบจากหญ้าเล็กๆนี้ ต้นไม้รอบๆถูกปกคลุมไปด้วยสีฟ้าอมสีทองจางๆ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังซาน และเขาพูดกับตัวเองว่าเราจะต้องกลับไปได้อย่างแน่นอน ไม่เพียงแต่ไปหาลูกชายของข้า แต่ยังจะไปหาพ่อแม่ของข้าด้วย ท่านพ่อท่านแม่ ท่านทำงานหนักเพื่อดูแลหลานชายของข้า เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ถังซานก็ยืนขึ้น รัศมีทั้งหมดของเขาเปลี่ยนไป ความตั้งใจในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างไม่มีใครเทียบได้ปะทุออกมาจากเขา ในเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่ ออกมาเถอะ สายตาของถังซานหยุดไปทางหนึ่ง ร่างสูงกำยำก้าวออกมาจากตรงนั้น ร่างของเร่ยเซียนปกคลุมไปด้วยชุดเกราะสีทอง และเขาเดินไปที่ถังซานทีละก้าวพูดขึ้นว่า ข้าไม่เคยคิดที่จะซ่อนตัวเอง เทพสมุทรข้าขอดูความแข็งแกร่งของเจ้า ถึงระดับใด การต่อสู้1 ต่อ 6 เจ้าจะเสียใจ ถังซานยิ้มเบาๆและตอบด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าข้าจะไม่เสียใจ ด้วยคำง่ายๆแสดงถึงความมุ่งมั่นของเขาอย่างเต็มที่ ท่ามกลางเสียงหึง ดาบเล่มหนึ่งอยู่ตรงหน้าถังซานในทันที มันคือดาบเทพอสูร ดวงตาของถังซานยังคงไม่เปลี่ยนแปลง รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เขายกมือขวาขึ้นทันที และคว้าดาบเทพอสูรด้วยมือเปล่าเร่ยเซียง ยังเปิดใช้งานในเวลานี้ ภายใต้ผลกระทบของเกราะเทพพิโรธร่างกายของเขาเป็นรัศมีที่ทรงพลังอย่างมาก ปีกทั้ง 12 ที่อยู่ข้างหลังเขาเปิดออกทันที ปีกสีดำกระพือและร่างกายของเขาก็เหมือนกับดาวตกสีทองเข้มกระทบถังซาน เส้นขอบฟ้าอยู่ไม่ไกลเมื่อเห็นถังซานคว้าดาบเทพปีศาจด้วยมือของเขา เขาก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงไปครู่หนึ่ง มันเป็นสิ่งประดิษฐ์สุดยอด ดังนั้นและแม้แต่หลงกงเว่ยก็ไม่กล้าที่จะหยิบมันขึ้นมาด้วยมือเปล่า สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจยิ่งกว่าก็คือถังซานจับมันได้จริงๆ ดาบเทพอสูรซึ่งเดินทางเร็วกว่ามาก ถูกจับในมือของเขาในทันที และฝ่ามือทั้งหมดของเขาดูเหมือนจะโปร่งใสในขณะนั้น ถังซานไม่เพียงแค่คว้าดาบเทพอสูร แต่เทียนเหิงรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับดาบเทพอสูรถูกตัดขาดในทันที จากนั้นเทียนเหิงเห็นว่าถังซานใช้ดาบเทพอสูรเป็นอาวุธและผลักมันไปทางเร่ยเซียงที่พุ่งเข้ามาหาเขาในเวลาเดียวกันเท้าของถังซานรื่นและเขาหลีกเลี่ยงการกระแทกด้านหน้าของเร่ยเซียงในแนวนอนเมื่อเขาถูกเร่ยเซียงล็อกไว้อย่างชัดเจน ไม่เพียงแค่นั้นมือซ้ายของถังซานยังเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอ ควบคุมร่างกายของเร่ยเซียง ร่างกายอยู่ชั่วขณะ และดาบเทพอสูรในมือขวาก็แทงทะลุโอกาสนี้ ดาบเทพอสูรยังเป็นอาวุธลับถังซานคือใคร เขาเป็นบรรพบุรุษของสำนักถังผู้ที่นำอาวุธลับของสำนักถังในโลกของเขาเองในทวีปโต้หลัว ทุกคนกลัวอาวุธลับแต่เขาไม่ใช่ ในอาณาจักรพระเจ้า เขายังคงสามารถเปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นอาวุธลับ สามารถทำได้ในการต่อสู้ของเขาเอง รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังซาน ยิ่งเขาอยู่ในการต่อสู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการต่อสู้ที่ตึงเครียด เขาก็ยิ่งสงบสติอารมณ์ได้มากเท่านั้น เมื่อเผชิญกับการโจมตีของถังซานเล่ยเซียงไม่ได้พยายามหลบหลีก ปล่อยให้เขาแทงดาบของเทพอสูรเข้าไปในร่างกายของเขา ชุดเกราะของเทพพิโรธบิดเบี้ยวตามธรรมชาติ และทันทีที่ใส่เข้าไป เกราะในตำแหน่งนั้นก็หนาขึ้นทันที ในเวลาเดียวกันร่างของเร่ยเซียนล้มลงทันที แรงโน้มถ่วงโดยรอบเพิ่มขึ้นทันที เขาหันกลับไปครึ่งหนึ่งและโชกถังซานหมัดนี้ เป็นการระเบิดพลังเต็มรูปแบบของเทพเจ้าแห่งความพิโรธ ปีกทั้ง 12 ข้างบนหลังของเร่ยเซียง มีการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาด ปีกแต่ละข้างถูกเก็บไว้ในมุมที่แตกต่างกัน ใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมอย่างเต็มที่ ทำให้เขาสามารถออกหมัดในท่าทางที่ดีที่สุด ถังซานกดมือทั้งสองข้าง กดกำปั้นของเร่ยเซียง จากบนลงล่างในขณะนี้จู่ๆช่องว่าง ก็ปรากฏขึ้นรอบตัวเขา เขาเหมือนเข้าไปในหลุมดำ การเคลื่อนไหวของเขาช้าลงขณะที่เส้นขอบฟ้าเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยใช้ค่ายกลมิติ ฝ่ามือกดของถังซานช้ากว่าเล็กน้อย แม้ว่าเขาจะยังคงกดกำปั้นของเร่ยเซียง แต่เห็นได้ชัดว่าพละกำลังของเขาไม่เพียงพอและกำปั้นของเร่ยเซียงกำลังจะแตะหน้าอกของเขา ถังซานดูดเข้าที่ท้องของเขาในเวลาเดียวกัน ค้อนเหล็กสีดำปรากฏขึ้นที่มือซ้ายของเขา ขวางหมัดของเร่ยเซียงเอาไว้ พลังของเร่ยเซียงรุนแรงมาก หมัดนี้ทำให้ค้อนเฮ้าเทียนพุ่งเข้าใส่หน้าอกของถังซานในทิศทางตรงกันข้าม ถังซานเซและกำลังจะโดนค่ายกลมิติที่อยู่ข้างหลังเขา ในเวลานี้ ดาบอสูรกลับอยู่ในมือของเทียนเหิน และเขาฟันออกไปด้วยดาบอย่างไร้ความปราณีครั้งนี้ เป็นการฟันทะลุมิติครั้งใหญ่ พื้นที่แยกออกจากกัน ความมืดที่น่าสะพรึงกลัวและแรงตัดที่ทรงพลังปะทุออกมาทันทีปกคลุมถังซาน 1-2 ประจันหน้ากับราชาเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่มีอาวุธระดับเทพแม้แต่ถังซานก็ดูยืดเยื้อเล็กน้อย ดูเหมือนว่าถังซานไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เช่นเดียวกับโรงเนียนปิงก่อนหน้านี้แต่คราวนี้เร่ยเซียงไม่ได้แสดงความเมตตา ด้วยการเพิ่มชุดเกราะเทพเจ้าแห่งความพิโรธ พลังโจมตีของเขาเพิ่มขึ้นมากกว่า1ระดับ ในเวลานี้สิ่งแรกที่ถังซานทำคือไม่ต้านทานค่ายกลมิติที่อยู่ข้างหลังเขาและฟันมิติขนาดใหญ่ที่กำลังจะโจมตีเขา แต่เงยหน้าขึ้นและมองไปที่เร่ยเซียง แสงสีม่วงสีทองสองเส้นพุ่งออกมาจากดวงตาของถังซานเร่ยเซียง รู้สึกเพียงว่าจิตสำนึกแห่งสวรรค์ที่แข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ พุ่งเข้าสู่ทะเลจิตสำนึกของเขาในทันที ทำให้เขาเอียงศีรษะไปด้านหลัง สมองของเขาตกอยู่ในความว่างเปล่าชั่วขณะ กลอุบายเดิมถูกขัดจังหวะทันที ในขณะเดียวกัน เอวของเร่ยเซียงก็รัดแน่นขึ้น และร่างของถังซานที่ถอยออกจากการระดมยิง ก็เปลี่ยนทิศทางและพุ่งไปข้างหน้า พุ่งไปข้างหน้าเร่ยเซียง เร่ยเซียงสูงมากกว่า 2 เมตร และแม้ว่าถังซานจะสูง 1.9 เมตร แต่เขาก็ดูผอมกว่าเล็กน้อยเมื่ออยู่ต่อหน้าเขา ถังซานเปลี่ยนทิศทางอย่างกระทันหัน และหลีกเลี่ยงค่ายกลมิติที่อยู่ด้านหลังเขาก่อน ปฏิกิริยาของเส้นสายฟ้าก็รวดเร็วเช่นกันเมื่อเห็นถังซานเปลี่ยนทิศทาง มันก็เปลี่ยนทิศทางตามและฟันเข้าหาเขา ถังซานชนเข้ากับเร่ยเซียงก่อน และไหล่ของเขาชนหน้าอกของเร่ยเซียงพร้อมกันนั้น ข้างหลังถังซานแสงสีแดงเข้มก็ระเบิดออกมาและลมหายใจอันน่าสะพรึงกลัว ก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาทันที แสงโดยรอบสลัวลงในขณะนี้เร่ยเซียงได้รับผลกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรง และถูกกระแทกเข้าที่หน้าอกอีกครั้ง และอดไม่ได้ที่จะถอยกลับไปครั้งแล้วครั้งเล่าเนตรปีศาจสีม่วงยังคงมีอิทธิพลอย่างมากต่อเขาโดยไม่ต้องเตรียมการใดๆ มิติที่ยิ่งใหญ่บิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในทันที พื้นที่ถูกปิด และดาบยาวสีแดงเข้มที่ยกขึ้นจากด้านหลังของถังซาน อยู่ข้างหน้าเทียนเหินในทันที เทียนเหินตกตะลึง เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ารัศมีของดาบยาวสีแดงเข้มนี้น่ากลัวเพียงใด ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่จะต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ขั้นสูงระดับสูงสุด แต่สิ่งประดิษฐ์สุดยอดของถังซานคือตีศูนย์เทพสมุทรไม่ใช่หรือ ทำไมจู่ๆถึงเปลี่ยนเป็นดาบแน่นอน มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะรู้ว่าถังซานไม่เพียงแต่มีที่นั่งเทพสมุทรเท่านั้น แต่ยังมีที่นั่งเทพอาซูราอีกด้วย โดยไม่คาดคิด ดาบอาซูรามาถึงตรงหน้าเขาแล้วใช่แล้วถังซานไม่ได้แสดงความเมตตาไม่ได้ทดสอบ ทุกอย่างในตอนนี้คือการสร้างโอกาสในการใช้ดาบอาซูราอย่างเต็มกำลัง ย้อนกลับไปในตอนนั้น ราชามังกรทองผู้ซึ่งป้องกันได้ดีมาก ต้องถูกตัดหัวต่อหน้าดาบเทพอาซูราและแม้แต่เทพมังกรก็ยังถูกสับเป็นสองท่อนด้วยดาบเทพอาซูราในเวลานี้เมื่อดาบอาซูรามา เทียนเหินรู้สึกว่าเขาหายใจลำบากและอากาศรอบๆดูเหมือนจะเหนียวเหนียวสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือดาบเทพอสูรของเขาถูกระงับอย่างสมบูรณ์ไม่สามารถออกแรงเดิมได้ทั้งหมดเป็นการปราบปรามที่เกิดจากสิ่งประดิษฐ์ระดับสูง ในช่วงเวลาถัดมา เขาเห็นเถาวัลย์ที่เกี่ยวพันกับด้ามดาบอาซูราของถังซาน เช่นเดียวกับเถาวัลย์ที่ปรากฏรอบเอวของเร่ยเซียงก่อนหน้านี้ ถังซานดึงและดึงด้วยมือขวาของเขาและในขณะเดียวกันก็ขว้างค้อนเฮาเทียนในมือซ้ายของเขาโดยไม่ลังเล ทุบไปที่เร่ยเซียง จุดประสงค์ของเขานั้นเรียบง่ายทวงเวลาให้กับตัวเองพอที่จะจัดการกับสายฟ้า จากการสังเกตถังซานเห็นได้แล้วว่า ในบรรดาราชาเทพทั้ง6ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ผู้ที่มีความแข็งแกร่งส่วนตัวที่อ่อนแอกว่าคือจักรพรรดิสวรรค์องค์นี้ การตัดนิ้วเดียวยังดีกว่าทำให้นิ้วทั้ง10ของเขาเจ็บดังนั้น ตั้งแต่เริ่มต้นถังซานตัดสินใจว่าเมื่อเขามีโอกาสไม่ว่าจะต้องทุ่มเทสักเท่าไหร่เขาจะต้องกำจัดหนึ่งนิ้วเสียก่อน ถ้าเทียนเหินรู้ว่าเขามีความคิดนี้ เขาจะระมัดระวังมากขึ้น แต่ตอนนี้แผนของถังซานเกือบจะสำเร็จแล้ว ราชาแห่งเทพเจ้ามอบดาบเจิดจรัสให้แก่ข้า ซึ่งส่องแสงเจิดจรัสบนท้องฟ้าในขณะนี้ แสงศักดิ์สิทธิ์ผสมกับสีทองสุกใส และสีขาวน้ำนมอ่อนๆลงมาจากท้องฟ้า กลายเป็นลำแสงขนาดใหญ่ส่องไปยังซากปรักหักพังของเทพเจ้าโบราณ เทียนเหินรู้สึกเพียงว่าไม่มีอะไรอยู่ข้างหน้าเขา และความกดดันทั้งหมดก็หายไปในทันที ดาบเทพอาซูราและดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงปะทะกัน และสิ่งประดิษฐ์สุดยอดทั้งสองก็ระเบิดออกมาพร้อมกับความผันผวนอย่างรุนแรงของพลังศักดิ์สิทธิ์ในการปะทะกันอย่างรุนแรง ด้วยฐานการฝึกฝนของเทียนเหิน เขาถูกส่งออกไปหลายร้อยเมตรในทันที ถังซานขมวดคิ้วเล็กน้อย ทันเวลาที่เห็นหลงกงเว่ยยิ้มอยู่ตรงหน้าเขา เปลี่ยนตัวหลงกงเว่ยยิ้มให้ถังซาน เทียนเหินหันหลังกลับและจากไปโดยไม่ลังเล เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแม้แต่ถังซานก็ไม่ได้สังเกตว่าเย่เหยียนซือได้เปลี่ยนเพลงในช่วงเวลาการเปลี่ยนตัว การตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวเหยวเฮาจึงหยุดลงอย่างกระทันหันในขณะนี้ พลังของหลงกงเว่ยก็ลงมา เพียงเพื่อให้เทียนเหินขัดขวางการระเบิดที่เตรียมมายาวนานของถังซานหลงกงเว่ยถอยกลับเพื่อตอบโต้ และด้วยการเร่งรีบในที่สุด ดาบศักดิ์สิทธิ์เจิดจรัสก็ถูกดาบอาซูราปราบปราม ขั้นตอนของเขาเซเล็กน้อยแต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเขายังคงเหมือนเดิม ถังซานไม่ลังเลเลย ใช้การเคลื่อนที่ดุจเงาพรายก้าวถอยหลังทันที และหายเข้าไปในป่าก่อนที่เร่ยเซียงจะโต้กลับในช่วงเวลาต่อมาเร่ยเซียง ปรากฏตัวขึ้นในที่ที่ถังซานเคยอยู่ แววตาของเขาเต็มด้วยความตกใจเล็กน้อย เจ้าเป็นคนที่ทรงพลังจริงๆ มันยากที่จะรับมือจริงๆ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ